เป็นอะไรอัน ได้แต่บ่เงินนั่นค่ารองที่เพิ่นนั่น
แล้ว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 กันแล้วจบแล้วจบ
เนี่ยแล้วได้เนาะ
แล้วแล้วพอได้จบกันมาเช้านี่
อ๋อ ใครแน่อยู่ซะ
อย่าห้างเนาะ
เลย
ที่เพิ่นก็กอบมาแล้วตัวนี้ก็ไว้ในศาลบ้านเฮานี้
อืม เลย
มาแล้วแหละก็ดีแล้วเฮาว่าเนาะบ่มีไผเว้าไผแล้วบาด
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ของบ่าวแอร์ไซบุรีพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็มาพบบ่าวแอร์อยู่ที่บ้านศรีวิไลพี่น้องเลยเราก็มาตามเรื่องตามราวหรือว่ามาหาทาง ไอ้ทางประตูพายพี่น้องเลยเนาะก็คือว่า ตามกระแสช่วงนี้เพิ่นก็เป็นกระแส มาแฮงอยู่พี่น้องเลยเนาะ ก็อาจจะได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเสียงรถแหวอยู่แคมทางพี่น้องเลยเนาะ มาประตูพายเนาะอยู่แคมทาง กะมื้อนี้ก็ มาถามเรื่องราวเพิ่นเนาะ มา ถ่ายอัน เรื่องเมียเพิ่นเนาะเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะว่า เรื่องราวเพิ่นน่ะสิไปต่อหรือว่า happy หรือจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวพาไปสบายดีพ่อตู้เพิ่นพี่น้อง
สบายดีพ่อตู้
คนที่อันเจ้าอัน
บ่ด่ากัน
นั่นเห็นบ่
เออจ้าง
เพิ่นอยากได้เงิน
อยากได้เบิดทุกคนแหล้วเนาะก็พอดีขายอัน
อ๋อ
พอดีได้ล้านหนึ่งแล้วก็พอดีพ่อเขาเจ้าหั่นน่ะ
เพิ่น อืม
ห้าชอบ
หาสอบได้ล้านหนึง โอ้ข้าวไหม้โลเท่าไรข้าวไหม้เดี๋ยวนี้
โล5,000
โล5,000โอ้ข้าวไหม้มันถูกเนาะ
มันถือกับเฉพาะมันก็หนักแหละเนาะ
อืม
แต่เมื่อเช้าเนี่ยเขาก็เอิ้นใส่ยาแล้วเอาไว้กินว่าอันนั้นขายพอืได้แก้
อ ม เลย
ซื่อๆดอก จังว่าขายขึ้นเมื่อนั้นโลดแหละมือปั่นโลดแหละเนาะ
อ๋อ
แก้มามือพวก
แก้มากับปั้นดิบเลย
ปั่นดิบเลย
โอ้บ่ได้แค้นบ่โดดเพิ่น
บ่ได้เขาก็เก่งแต่ละน้อยเนาะ
อืม อ๋อ
กูมือนี่โอ้ยคนมันมีแต่ปั่นโลดได้
ไผเกี่ยวแม่นปั้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมาตากหมากเอา
ปั่นโลด มาต่างมากเอา
โอ้แบบนั้นก็คักคือกันแน่เนาะ
บ้านนี่ อันตู้จะขายมันก็บ่ได้ยากเขาก็ซื้อโลดเนาะ
อ๋อ
นี่ห้องอบเนี่ย
อ๋อคำผู้ใดปั้นได้จะขายโลดก็ขายเลย
เงิน ขายโลดเลยแปลงเอาโลดแล้ว
อ๋อของเจ้าก็มันสิถึกนะเจ้าขายเป็นข้าวเปียกแบบนี้ อืม
ขายเป็นกระเปียกโลด
โดย
จังว่านะครับ
เป็นอะไรอัน ไล่แต่บ่เงินนั่นค่ารองที่เพิ่นนั่น
แล้ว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 กันแล้วจบแล้วจบ
เนี่ยแล้วได้เนาะ
แล้วแล้วพอได้จบกันมาเช้านี่
อ๋อ ใครแน่อยู่ซะคิดว่ายังบ่ได้เงินได้คำนะ
แล้วบ่แล้วเพิ่นบ่ให้เว้าได้เรื่องน่ะมีแต่ว่า
อืม อ๋อเพิ่นบ่ให้เว้าเนาะ โดย
ก็เว้าก็ได้
บ่กะบ่เฮาถาม
ว่าเว้าแล้วแล้วแล้ว
แบบว่า
แล้วก็แล้วจบไปแล้วน่ะก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
แบบ เนาะเฮาถามแบบว่ามื้อนั้นมันยังบ่ได้หั้นนะ
ยังบ่ได้มื้อน่ะ
ประตูว่า หาหมู่มาเกี่ยวข้าวบัดบ่มีเงินให้เนาะ
ได้แล้วเพิ่นมาถอกแล้วมาเช้านี่
แม่น อืมโดย
แล้วก็เฮ็ด ใบอันนี้ที่เพิ่นก็ยืนเฮาใบหนึ่งได้
อ๋อ
ใบอันเห็ดยาห้างเนาะ
เลย
ที่เพิ่นก็กอบมาแล้วตัวนี้ก็ไว้ในชานบ้านเฮานี้
อืม เลย
มาแล้วแหละก็ดีแล้วเฮาว่าเนาะมันมีไผเว้าไผแล้วบาดนี่
อืม
อะไรเห็นได้ก็ได้แล้วมันจบกันแหละจบกันข้างแล้วบาท 100%แล้ว
เลย อืม
100%แล้ว
100% มันมีไผเว้าไผได้แล้วบาด
เลย
ไผจะได้ผัวก็เอาเฮาจะได้เมียก็เอามันมีไผนั่นนะ
อืม
ประตูยังสิเอาเมียอยู่บ่
<laughs> จังหวะนี้แหละตอนนี้
จังหวะเลย
<laughs>
บางทีก็เอาก็มีได้เนาะ
อ๋อ
มาบ่ได้แล้วเนาะประตูเนาะ
คันว่าในใจอยากเอาได้เนาะตุ
ก็หลายเทื่อกันมันก็ยังยุ่งยากแหละก็บางทีหักจักบ่ดอกก็บ่ว่านั่นนี่ดอกเนาะ
แม่นยังเนาะยังคิดกัน
ยังคิดไปหลายอันหลายแนว กูมื้อนี่นอนอุกนี่อุกก็อุกสิมั่งเฮือนนี่จังว่าอู้จังว่าอุกอ่างแฮง
ยังสิมั่งอยู่บ่เฮือน
เดี๋ยวบ่มั่งปัดสิเอาไว้ได้ไดซะ
เฮานั่งเทื่อแบบว่า คำว่ามีผู้อยากอัน นั่งเทื่อมีทั้ง FC ทั้งน้องจิมมี่แบบว่าเพิ่นอยากซื้อแบบหยังให้น้องเพิ่นราคา ชำได้ประตูอย่างไรราคา
ตะกี้ก็ว่าจะได้30,000พอแล้วเนาะ
อ๋อ
มีแต่บ่ชิงเพิ่นวานนี่โอ้ยมึงไปจะเอาไผอีกมั่งเฮาว่าแต่กูปตาดีนี่ก็ยังอุกอ่างอยู่
มั่งเนี่ยไหนก็
ว่าบ่ชิงอันผู้อัน ว่า FC ว่าจะมาเฮ็ดเฮือนน่ะว่าจะซื้อเฮือนเฮาโอ้ยซื้อก็คือเก่าแล้วเฮาบ่แม่นดินโตเนาะ
อ๋อ
บ่ชิงผู้เสียตานี่เด้
อืมมันเจ้าจะไปชื่ออยู่ในนั้นมวยดินเนาะ
บ่แม่นดินซื้อมั่งก็คือเก่าแล้วเฮาว่าดีแล้วเฮาผู้ดีแล้วมั่งยังสิใครแน่
อืม แม่น
ก็เว้ากันอยู่กับ
อืม
น้องเคยเพราะว่าจะให้มั่งสิก่อนอย่างนี้ก็ได้ เฮาน่ะว่าในไหนแล้วมั่งมันก็บ่ง่ายนะเพื่อสิมาย่อเนาะก็มั่งแล้วในเดือนนึงก็ยังย่อเงินคำก็บ่มีหั่นน่ะ
อ๋อ
อืม
น้องเคยเพราะว่ามั่งสิก่อนนะลุงจะไปไสก็ได้
อืม
เฮาก็ว่าอยากไปหาเงินหาคำก่อนก็บ่
เจ้าสิไปหาเงินบ่
ว่าซั่นแหละเนาะมื้ออื่นนี่ก็จะไปเกี่ยวข้าวได้มื้ออื่นนะ
ไปใช้
เกี่ยวข้าวจ้ะ
อยู่บ้านดงโพชีมื้ออื่นนะ
โอ
จังห้วัดตากตัวนี้ให้มาแล้วนะ
อืม เลย
ทางนั้นก็โทรมาก็จักเสียได้ก็ได้คนหลายเขาก็สิมาเอาลูกหลานอยู่บ้านแสนอยู่พังนั่นนะ
อ๋อคำว่าแบบว่า
อืมจะไปทำงานอยู่ประเทศไทย
มี FC แบบว่าอยากซื้อสมมุติ 15,000 หมื่นหยังสิบ่ได้ขายบ่
บ่ดี15,000มันก็เฮ็ดบ่ได้แหละเนาะ แต่อัน
ยันวะ
บ่ได้บ่ได้ซั่นนะ แต่อันมุงเนี่ยมันก็
<laughs> เอาสมมุติประตูไปมั่งมาเนี่ยก็จังเทื่อมัน เทมันหัวมันหยังแบบนี้ สิได้หาหมู่ไปมั่งอีกเบิดเงินจ้าง หาหมู่ไปมั่งอีกบัด
หา ลูกหลานมานี่แหละมันก็บ่เบิดหลายปานนั้นดอกเนาะ บ่หลายก็ได้เสามันกับอันมุงแล้วก็ยากับเครื่องมันน่ะ
อื
มัน
ม มั่งมันก็อยู่คำได้มั่งเอาเสาแล้วมันก็จะ สมุนเบิดพุ่นแน่เนาะเฮือนน่ะเนาะ
ยังมุนก็มุนมุนก็เรื่องนั้นมันมุนอยู่แล้วเป็นดินเป็นหยังเนาะ
อ๋อ
<laughs> บ่ได้สนใจน้ำดินดอก
แบบนั้นน้ำก๊อกนี่ได้สาธุ
น้ำก๊อกในกาสิถมดิน
อ๋อ
เมื่อไปมั่งเฮือนนั่นแหละสิเดี๋ยวนี้ ยังบ่ได้ไปเนาะ
อืม
มั่งเฮือนแล้วมาได้จังสิถมถิ่มพอได้อันอาบมันฮ้อนมื้อนั้นหั้นนะ
เลย อืม แบบทั้งแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าอยากอันอยากซื้ออยากหยังเอาบ่น้ำก๊อกน่ะ
โอ้ยบ่สนใจดอกมันยัง
ยันหวะ
บ่มันยังก็อันนี้บ่โลด มันก็บ่ได้อันนั้นดอก นั่นอ๋อก็บ่พูดแล้วคณะไปแล้วบ่แล้วหาเงินก่อนแล้วหาว่าป้าบ่หันแล้ว
โดย
ป้าหันสิก่อนมันบ่มีเงินนี่
โดย
กับก็ยามผ้ายามฝนเนาะคนทางก็ยังล่มยังเล่มอะนะทางไปก็ยาก
โดย
อืม
คือเฮาเห็นนี่
ปะไว้หั่นแหล้วบางทีแบบยังคิดฮอดกันบางทีกลับคืนหากันก็มีเด้เนาะมันก็บ่แน่ได้บุญเนาะ
บ่
ฮะ โอ้บางทีน้องกิมมี่คิดฮอดแหน่
บ่มีแล้วเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็บ่มีแล้วก็เจ้านะ
คันพอตู้นี่ก็มีอยู่เนาะ
เออก็กะไปอยู่น้อยหนึ่งนั่นแหละเนาะ
อืม
จังว่า
คนเฮามันก็บ่แน่นะ
ปะมันแล้วจังว่านี่แหล้ว
มันกึ่มบ่
ถ้ามีแบบว่าอันผู้สาวน้อยสาวแนวมาแบบมาหยอกมานั่นก็สิยังสิอยากมักอยู่บ่กับเด็กน้อย
<laughs> บ่อย่าเลย
กับเด็กน้อยนี่บ่เอาแล้วเนาะ
อย่าแล้วอย่าแล้ว
อย่าได้
อ๋อคำเอาแบบอันรุ่นใหญ่รุ่นหยังอายุประมาณ40 50นี่คืออยู่เนาะตู้เนาะ
เออคือแม่ห้างนางหมายเนาะ
อื
แม่นๆ
ม
ซ้ำนี่แหละโอ้ยอย่าเลยแหละ
อืม
บ่ไหวเนาะ
บ่ไหว
เลย
เมื่อยเล่นน้ำเผาเด้
แม่นแล้วก็แล่นนั่นแหละเนาะก็แม่นความนั่นแหละก็อย่าแล้วอ่ะพอจำนี่ตัวนี้นะ
อืม
อืม
เลย
มันน้อยนักได้แบบเด็กน้อยสิมาอันอยู่นำเฮาผู้เฒ่าผู้แก่บัดนี้หั้นนะ
เออกลับเอาสิมาเฮ็ดเวียกทำงาน
พ่อเฒ่าอันสุนทรน่ะเจ้ารู้จักกับเพิ่นอยู่บ่
บ่
เพิ่นก็ได้เมียน้อยเพิ่นก็ได้เมียหลายคือกันนะ
เออ
เพราะว่าแต่กี้เพิ่นก็เดินชายอยู่แถวนี้แถวรักสามรักหยังนี่เพิ่นว่า
แม่น
เออจังว่าแล้วบ่จักเนาะ
ยันว่าเป็นเพื่อนกับเจ้า
แต่ว่า เนาะ
<laughs> บ่ได้ฮู้เพิ่นฮะ
เอ้า บ่ว่าถามเพิ่นว่าชื่อไผจักแด้เพิ่นว่าคือได้ยินคุ้นๆมันยังอยู่นะเพิ่นว่าเนาะบ่เนาะแต่กี้เฮาก็เดินสายอยู่แถวศรีวิไลแถวรักสามนี่หลายอยู่เด้เพิ่นว่า
แม่นแม่น
เออ
เออ
มันก็บ่ฮู้เพิ่นเนาะ ก็หลายอยู่ก็คืออัน ร้านเคยเฮานี่ก็คือกันแหละพญายชงชื่อแล้วเนาะ
เราก็ถึกเมียถิ่มคือกันหั้นแหละเราก็
แต่กี้เราก็อันนี้เมียตายดอก
ว่าสิอัน
คนบ้านเราบ้านแม่นแต่กี้เราก็เป็น
ว่าสิเอาเจ้าไปนั่งอัน
ให้เสี่ยวกับเราเป็นอยู่ป่ะ
แหกเสี่ยวให้เราอยู่นี่
<laughs> แต่กี้เราก็อันนั้นเว้าพญายชงนี่ก็มาเอาลานจากเจ้าของนี่แหละก็ยาแล้วแหละเนาะ
โดยโดย
เราเพิ่นมีแน่เราน่ะ
อ๋อ
คนมีพญายชง
โดย
มีเพราะเราก็ที่เราก็เป็น พวกหัวหน้ากรมทางนี่เนาะ
โดย
เราก็มีแน่
อ๋อโดย
เฮาน่ะมันบ่มี
อืม
มันก็เป็นไปในนี่ละแต่ยามันละ
โดย
ไปนะเจ๊
มันเป็นละ
มันก็มีแต่ว่าเบิ่งไปนะเนาะ
เอออยู่ในชีวิตไผมันนี่แหละ
เฮาก็อยู่ไปตามลูกตามเต้าบอกให้ได้บัดนี้เนาะ
เออ แบบนี้ละ
แนว เพราะว่าเขาก็บ่ได้พร้อมอยู่แล้วว่าแต่ว่าเฮาเอาลูกเอาเมียนี่
เออเขาบ่พร้อมอยู่แล้วก็ยามมันเป็นนี่แหละอันน่ะ
แม่ เราก็คือกันนะพอเฒ่าสุนทรเราก็ว่าเอาลูกเอาเมียนี่ลูกเต้าบ่พร้อมเราอ่ะ
น่ะ เออ
ผลสุดท้ายบัดนี้ เมียเราแห่งเต็กเมียเรา8คนแต่ละคนนี่ลางคนก็ลูก3ลางคนก็ลูก4ลางคนก็นั่นผู้สุดท้ายนี่ลูก2คนหากแต่ว่ามันบ่มีผู้เลี้ยงเพราะว่าเขาเมื่อยห้ามแล้วแหละเราอ่ะ
<laughs>
<laughs>
มันใจตัวเองเนาะ
แม่นเนาะเป็นใจเราเองเราอ่ะ
ลูกอยู่เมืองไทยก็จนบ่จากปากน้ำ
อืม
โทรมาจะว่างงานนะก็ว่า ให้บวช แต่กี้นะว่าบ่มีพอเนาะ
อืม
แล้วก็เลยเจ็บไข้มาแล้วว่าสิมา ล้างตีนล้างมือพอพอดีเป็นโรคโควิด
โอ้
ลูกเมียก็ไม่เข้าได้
อ๋อเลย
จนว่าเฒ่าอยู่พุ่นแหละเมืองไทยพุ่น
อื
โดยโดย
ม
ก็เอาผัวร้อยเอ็ดนี่
เลย
อืม
ให้ก็แม่นความเขาแหละเนาะ
อืม
หักเฮ็ดได้ ก็มันก็บ่จักว่ามันสิเป็นไปในนี่เนาะ
ใจ อื
เลย
ม
ก็บ่ได้เว้าบ่ได้จากันนะอันนี้ก็จะนอนประพิษเพื่อนว่าฉันนี่ซื่อๆดอก
เลยเลยเลย
โดยโดยโดย
บ่ได้ว่ามันเป็นแหละเนาะก็เป็นไปแล้วก็เลยเป็นซี่แหละก็ลูกหลานเขาก็ทิ่มแน่ก็
เลย อืม
เขาก็ว่าโอ๊ย ออกมาก็คือเก่าแหละเนาะของเลี้ยงเขาใหญ่แหละ
แม่นแม่น
ที่ตอนนี้ทิ่มก็ทิ่มแล้วเฮาอ่ะ
ก็ หากคำว่าอันนั้นก็แน่ใดเพิ่นก็อัน ลูกกับเพิ่นก็บ่ป้าเลาะปะพอไปหยัง
แล้วก็บ่มีดอกคืออันผู้อยู่นี่คือกันแล้วบ่ให้เราหนีไปใช้ได้ให้เราอยู่นี่ไร
แต่ แม่น
อันนี้ลูกนี่ ผู้ค้าเนี่ยเกิดเป็นคนมาเนี่ยบ่ได้เลี้ยงลูกจาก เพื่อน พวกบ่าวแม่สาวเนี่ยก็ซ้ำบ่ได้เลี้ยงนะเนาะ อันอยู่อันผู้ลูกกกน่ะก็5 ขวบผู้นี้ก็2 ขวบผู้หนึ่งค่าท้อง
เลย
ยังผู้อันค่าท้องผู้ค้านี้ปะ
อืม
บ่
ยัง
เลย
ผู้นี้นี่ก็ กินดองลูกจะบ่ไปเฮาน่ะได้
อ๋อ
กินดองผู้นี้
เลย
จะเป็นอะไร ตอนนั้นก็ได้ก็บ่ได้ให้ได้เครียดนะ
บ่ไป
บ่ได้มีลูกไปจักคนบ่
โดย
บ่แล้วอันว่าอันดองลูกสาวอันเฮือนนี่เฮาจะบ่ได้ไปกิน
อ๋อ โดยโดยโดย
มันก็มาหานี่ผู้นี้น่ะก็บ่เคยทิ่มเฮาจักเทื่อดอก
อื ม
โดย
เลย
เพราะว่า ผู้ใหญ่เขาดีก็แม่นหรือว่ามันก็สิคนในนั้นเนาะ
อืม เลย
โดย
อันเห็นอะไรพอมันกำเนิดมาสมกับว่าเราบ่ได้เลี้ยงก็ยาเขาอ่ะ
อืม
มีแต่อีนี่แหล้วเบิ่งนี่นะ
เลยผู้เจ้าอยู่เฮือนนี่ได้จ้ะ
เอาว่าผู้อยู่เฮือนนี่แหละ
อ๋อเพิ่นสิมาเยี่ยมอยู่บ่นี่ค่ะเพิ่นฮู้ข่าวแล้วบ่นี่
อันนี้ยินว่าสิมาออกลูก
อืม
เพิ่น เนี่ยนี่แหล้วบ่ได้โทรมาเนาะ
อ๋อ
ตะกี้น่ะก็โทรมาตลอดละมาละบ่ละมาละบ่มาโทรใส่น้องติงนั่นแหละ
เลย เลย
อืม
ว่าน่ะถูกเลขอีพ่อเอาเงินอยู่หั่นละเด้อว่าเอาอยู่หั่นแหละ ถูกเลขอยู่ลาวคนมักลิ้นนะอีนี่ก็ได้ จังว่าว่านนี่แม่นแหละชุมบ่าวนั่นถามบ่าวพรถาม บอกคนชื่อเบ้นน่ะหลานก็น่ะก็หลานเฮานี่แหละเฮาว่า
อ๋อ
อันเคยมันเคยไปอยู่อัน อยู่นำมันอีแดงอันอยู่บ้านพีนน่ะเด้
โดย
มีแต่ผู้นี้แหละ นั่นแน่หั่นนะลูกกานั่นก็ว่าแล้วก็อยู่ไกลเนาะ
อืม
โดย
ลูกกกลูกเข้า
คือว่าอันเฮือนชานนี่สมมุติว่าประตูบ่อยากเฮ็ดนี่ก็แต่สิอยู่นี่ก็ยังได้นะเฮาว่าเนาะ
เอออยู่นี่ก็ได้
แม่น
ครับหาเหตุไป
อืม
แล้วนักเสือก็ว่าบ่ได้เนาะ
ผู้เพิ่นอยู่นี่น่ะเพิ่นมีครอบมีครัวอยู่ไทยบ่
เออ
อ๋อ
นี่ครอบครัวอยู่ไทยครับคนลาวคือกันเลยล่ะ
อืม โดย
คนบ้าน
อืม
พุ่นละเมืองชนพุ่นละคนบ้านแม่เฒ่าบ้านแม่เฒ่าทวด
อืม เติบไปเล่นนี่เนาะ
แม่น
มีหลายทีมงานแน่มื้อนี้เนาะพี่เนาะ
เอาเสร็จอะไรวะ
ที่เข้ามานั่งดินนั่งหัวนำประตูเพิ่นเพราะว่า
โดยโดย
เฮาก็สิให้เพิ่นเข้ามาต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ได้ขอจบคลิปลงก่อนก็ต้อง
แม่
โดย
ขอขอบคุญขอบคุณ
กับ
FC ฮักแพงทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาให้กำลังใจทางตู้พาย
แม่นแม่น
แม่
เนาะโดย
เนาะก็เป็นกำลังใจให้ประตูพายเนาะบัดนี้เนาะให้เพิ่นสู้ต่อไปบัดนี้เนาะ
แม่น
<laughs> สู้ชีวิตต่อไปเด้อพี่น้อง
ให้เพิ่น บัดนี้ป้าคนเดียวเนาะบัดนี้เนาะ
โดย โดย
อยู่ผู้เดียวเลยเด้อพี่น้อง
หาอยู่หากินก็สำบายบัดนี้นะ
อยู่คนเดียว
เอ้ย
โดย
แล้วถ้ามีคนมาอยู่นำก็สิเอาอีก
<laughs>
<laughs> พอแล้วค่อยว่าเถอะ
พอแล้วเนาะ
<laughs> พอแล้วเนาะค่อยว่านะ
โอ้ยขนาดพ่อใหญ่
ไปเบิ่งมันบ่จักพอได้ต้องพังไปเบิ่งก่อนแบบนี้เนาะ
เอาก่อนเนาะ
ขนาดพ่อใหญ่อันนั้นยังอยากได้เพิ่มอีกนี่
โดย ผู้ใหญ่สุนทรเนาะยังอยากไล่คนมานึ่งข้าวให้กินได้แล้วว่ะ
เออพ่อใหญ่สุนทรยังอยากได้คนมานึ่งข้าวให้กินแล้วว่ะ
เราว่าอันใด
โดย
อันใดก็
บ่ธรรมดา
คนเที่ยวมาอยู่นี่เนาะ
โดย
จะได้เบอร์เพิ่นนี่เนาะ
วัด โอ
โอเคโอเคพี่น้อง้เอ้ยก็
อยากไปลิ้นน้ำลายอยู่บ่ประตู
เป็นกำลังใจให้ทั้งพ่อตู้เพิ่นก็เช่นกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
อยากไปลิ้นน้ำลายอยู่บ่
เดี๋ยวจักมื้อหน้าให้บ่บอยมาชวนมาจ้างไปเล่นด้วยกัน
ไอ้ เพิ่นก็อยู่โตคนเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ เพิ่นก็เก็บ ข้าวตัวนี้เนาะเพิ่นข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็ได้เก็บเกี่ยวแบ่งปันกันแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เพิ่น สิได้เก็บข้าวตัวนี้แล้วเพิ่นสิข้ามไปฝั่งไทยเนาะสิได้ไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ไอ้รับจ้างอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไอ้ถ้าคนในบ้านนี้ไปหลายพี่น้องเพิ่นก็สิได้ไปเนาะข้ามไปฝั่งไทยว่าอยู่ไทยมันก็ค่าแรงก็สิได้ หลายกว่าอยู่บ้านช่องเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากถึง FC พ่อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าบูลลี่ทั้งพ่อตู้เพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นก็ได้เลิกลากันจบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคมื้อนี้บ่อยแอร์ช้ยบุรีก็ต้อง ขอกล่าว คำว่าสบายดี FC พ่อพี่น้องที่น่าฮักแพงของบ่าวแอร์ช้ยบุรีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ